มาดูเคล็ดลับความแข็งแรงของยายทวดกันค่ะ ซึ่งเราจะทำแบบนี้ให้ยายทวดกินมาหลายปีมากแล้ว ซึ่งทำให้ยายทวดแข็งแรงจริงๆนะคะ ช่วงหลังๆเราเลยทำกินไปด้วยเลย เพราะว่าตอนเช้าปกติเราก็จะไม่ค่อยกินข้าว คิดว่ากินแบบนี้ก็ได้คุณค่าทางอาหารเยอะอยู่ ก็กินตามยายทวดมานานมากเหมือนกัน บอกเลยว่าวิธีนี้เป็นอะไรที่ทำง่ายกินง่าย เพราะว่าเราก็ดื่มเป็นน้ำซุปไป แล้วเช้าวันนั้นเรา ก็ไม่ต้องกินข้าวก็ได้ ส่วนตัวเราเราจะให้ยายทวด กินน้ำข้าวไข่ขาวตอนเช้า แล้วกลางวันให้กินข้าวเยอะๆ แล้วก็ตอนเย็นอีกมื้อหนึ่ง ของส่วนของเราเรากินข้าวแค่มื้อเดียว มื้อช่วงบ่ายๆ คือมื้อนี้เราก็จะกินเยอะหน่อย คือบางครั้งตอนเย็นเราก็ไม่ค่อยกิน หรือถ้าแต่ก็ไม่ได้ซีเรียสนะคะ ถ้าวันไหนลูกมาหรือเพื่อนนัดกินข้าวก็กิน กินโดยที่แบบ ดึกๆก็กิน แต่ว่าในระหว่างวันที่เราไม่ได้ไปไหน เราก็ทำกินของเราแบบนี้ คือตามหลักที่เขาบอกว่าโอ๊ยไม่กินข้าว ระวังจะสมองเป็นนู่นเป็นนี่ แต่เรากลับคิดว่าการที่เรา ปล่อยให้ท้องหิวบ้างเนี่ย มันก็เป็นการดีต่อภายในของเรา ลำไส้ เราไม่กินอะไรเข้าไปเยอะๆ ลำไส้เครื่องในตับไตเราก็ไม่ต้องทำงานหนัก ฉะนั้นวิธีการของเราเราคิดว่า เอาอะไรใส่ไปในร่างกายให้น้อยๆ แล้วสิ่งที่เราใส่ไปอ่ะ ก็ให้มันมีประโยชน์ มันก็จะทำให้ร่างกายเรา แข็งแรง และอีกอย่างก็คือไม่ทำให้เราอ้วน ก็จะเห็นว่าทั้งยายทวดแล้วก็เราก็จะไม่ได้อ้วน แต่ว่า ไม่ได้ผอมแบบว่าร่างกายคือไม่มีแรงอะไรอย่างเงี้ย แต่คือยายทวดยังแข็งแรงแล้วก็มีกล้ามเนื้อ ทั้งน้ำข้าวและในไข่ขาวมีทั้งโปรตีนและคาร์โบไฮเดรต บางวันเราก็จะทำน้ำปั่น ซึ่งไม่ได้ทำให้ยายทวดกินทุกวัน เราก็จะทำแบบประมาณ 2-3 วันครั้งหนึ่ง และถ้าวันไหนทำน้ำ ปั่นผักเคลเนี่ย เราจะ ไม่กินข้าวเลยก็ได้ เพราะว่า เราจะปั่นน้ำผักเคลกินแทนข้าว เพราะในนั้นเราจะใส่ทั้งนมซึ่งเป็นนมของยายทวดที่กิน ประจำอยู่แล้วที่กินแทนข้าว แล้วก็จะมีผลไม้แอปเปิ้ล มีสารพัดเลย มีเมล็ดเจีย คือ ก็ได้คุณค่า ประโยชน์ ครบแล้ว ซึ่งจริงๆไม่ต้องกินข้าวเลยในมื้อนั้น
ส่วนข้าวที่เหลือเราก็จะหุงให้จนสุกแล้วเราก็รินน้ำทิ้ง เอามากินต่อในมื้อกลางวันของยายทวดซึ่งเราไม่ได้ทิ้ง ส่วนไข่แดงอันนี้ยอมรับเลยว่าเสียดายมาก เราไม่ได้กินไข่แดง ไข่แดงก็จะ ไม่ได้กินคือวันละ5ฟอง จริงๆเสียดายนะคะ ก็อยากให้ใครที่ต้องใช้ไข่แดง
ลองทำกันดูค่ะ เราจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของร่างกายของเราจริงๆค่ะ